ฟังเสียง ฟังเสียงอย่างเซก็มีความสุขสดชื่น เตรียมตัวออกมาว่ายน้ำห้าโมงกว่า โอ้โห ฟังนั่นเด็กน้อยเต็มเลย <laughs> คนลงมาเล่นน้ำเป็นช่วงปิดเทอม โอ้ยพี่น้องเอ้ย สดชื่น ฉันฉันส่วนมาตะเวนแล้วแต่ตาบ่ายสอง บ่ายสาม จนว่าหอนบ่ายสี่ ทุเลศพนามันซาไปพนาบ่แมนได้พี่น้องแดดมันจัด บัดนี้เพิ่น เพิ่นบ่อันนี้แล้วเพิ่นกัดคุ้มฉันมาแล้วบัดนี้ อินอินแด เขาสิกองอันพาเซโตไว้ใส่ว่าซั่น พี่น้องค่อยลงไปว่ายน้ำก่อนเด้อ <laughs> อู้หูย